ระดับความสุกดีมากคือเขาซูวีมาก่อนใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั้นเนี่ยสปาเกตตี้คาโบนาร่าชีสทรัฟเฟิลอันนี้เป็นแซลมอน อันนี้คือสเต็กแซลมอนนะนี่อันนี้เป็นซูชิเนื้อวากิวต้องการกินเอาคุ้มเนี่ยสามารถกินอันเนี้ยได้เยอะๆได้เลยอ่ะเฮ้ยต้องลองจริงเมนูลับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel Laitang ครับ ช่องของคนชอบกินนะครับ กับผมโอนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Copper อีกแล้ว แต่วันนี้เป็น promotion ใหม่ ซึ่งเป็น promotion Tomahawk นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามา 10 คนแล้วมีบัตรสมาชิกเนี่ยก็คือรับฟรีไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องจองก่อนเพราะว่าเขาใช้เวลาในการ cook นานเหมือนกันนะครับ Copper เนี่ยอยู่ที่ the sense ปิ่นเกล้านะครับ จริง ๆ เราเพิ่งลงคลิปไปเร็วนี้ใช่ไหมแต่ว่าเป็นคลิปพิเศษละกันเราก็จะทำคอนเทนต์ของแถมให้ที่หลาย ๆ คนสงสัยนะครับในช่องเรานั่นเองก็คือกินบุฟเฟ่ยังไงไม่ให้อ้วนวงเล็บมากจนเกินไปนะ <laughs> เพราะว่าถ้ากินบุฟเฟ่นะครับยังไงก็ต้องทำใจเรื่องแคลอรี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่ากินยังไงไม่ให้อ้วนมากจนเกินไปนั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาดู promotion นี้แล้วก็ดูรอบๆร้าน copper ก่อนละกันนะฮะนี่นะครับก็คือ promotion อันนี้นี่เองซึ่งเป็นเนื้อชิ้นใหญ่มากนะครับสามารถกินได้หลายคนมากๆเลย สำหรับคนที่มีบัตรสมาชิกแล้วก็อยากกิน promotion นี้มาไม่ถึง 10 คนนะครับก็สามารถเพิ่มเงินนะครับ1,990 บาทนะครับก็สามารถกินได้เลยนะครับมากี่คนก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติเรามาเนี่ยแปลว่าเราต้องจ่ายค่าบุฟเฟ่ถูกไหม987 บาทบวกกับค่า Tomahawk นะครับซึ่งปกติ Tomahawk อันเนี้ยแพงมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าเราก็จะได้กินแค่ tomahawk แล้วก็อิ่มไปแล้วนะครับเพราะว่าชิ้นมันใหญ่มากจริงๆดูความสีชมพูระเรื่อพอหั่นออกมาเนี่ยหนึ่งชิ้นที่หั่นออกมาเนี่ยอารมณ์ประมาณสเต็กชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งปกติได้เลยนั้นถึงไม่แปลกที่ว่าเหมาะสำหรับการมาแล้วกิน 10 คนซึ่ง Australian Tomahawk ที่เนี่ยนะครับหนักถึง 1.5 กิโลซึ่งเป็นไซส์ที่ผมบอกเลยว่าดูใกล้ๆใหญ่มากใหญ่กว่าดูตามเพจเยอะนะครับเราไม่ใช่ที่แรกนะครับที่มารีวิวนะครับเห็นในเพจขึ้นมาเยอะมาก promotion นี้หมดสิ้นเดือนสิงหาหรือจนกว่าของจะหมดถ้าของยังอยู่ก็ยังมากินได้นะครับเดี๋ยวรอประกาศในเพจดูในเพจของ Copper ต่อไปถ่ายเป็น insert อาจจะไม่เห็นชัดเจนคือมันใหญ่มากอยากจะเอียงอะแต่ว่าดูแล้วกันว่ามันใหญ่มาก นะครับเนี่ยขนาดของ Tomahawk ก็ไม่ได้มากครับ1ศอกพอดีเลยเท่ากันเลย เรามีอุปกรณ์เพื่อทดสอบความใหญ่แม่เจ้าใหญ่กว่าหน้าเราดูดิใหญ่มากหนักมากหนักมากจริงๆดังนั้นเพื่อจะได้ไม่ต้องกดไปดูคลิปเก่านะครับว่าร้านนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะรีวิวเมนูอื่นๆนะครับให้เหมือนกับคลิปที่เป็นรีวิวปกติด้วยเลยนะครับคลิปนี้คลิปสปอนเซอร์นะครับเรา ไม่รับรายได้จากการรีวิวแล้วเราก็ไม่มีการอวยที่ไหนทั้งสิ้นนะครับสัมผัสอะไรได้พูดไปตามนั้นแต่ว่าเคล็ดลับในการกินบุฟเฟ่แล้วไม่อ้วนมากจนเกินไปนะครับก็คือเวลามากินเนี่ยผมแนะนำนะเราต้องทิ้ง mindset วิธีคิดว่าจะกินให้คุ้มไปก่อนเลยนะครับเวลากินเนี่ยเลือกมาเลยว่าทำการบ้านมาก่อนว่าร้านนี้มีวัตถุดิบอะไรแล้วเลือกมาเลยครับว่าจะมากินอะไรเช่น promotion อย่างเนี้ย Tomahawk นะครับก็เลือกเลยว่าเน้นกิน Tomahawk เน้นกินเนื้อเน้นกินแซลมอนเน้นกินหอยนางรมถ้าแบบเนี้ยเราจะสามารถกินได้คุ้มโดยที่แบบไม่ได้อ้วนมากจนเกินไป <laughs> แต่ไงแคลอรี่ก็เกินอยู่ดีถ้าเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับการกินให้คุ้มสำหรับตัวผมนะไม่ได้เป็นการกินที่ปริมาณต้องเยอะแต่ก็คือเลือกมาก่อนว่าวัตถุดิบอะไรการกินบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่มากินเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเป็นการที่เราสามารถเลือกกินได้หลากหลายนั่นเองนะฮะแล้วถามว่าวันอื่นๆเราดูแลตัวเองยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราวันไหนเรากินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้ววันอื่นๆนะครับเราก็กินอะไรที่มันเบาๆแคลอรี่น้อยๆกินแค่แบบพออิ่มไม่ต้องกินของแพงกินข้าวแกงธรรมดาถูกๆนะครับนั่นแหละแล้วสมมุติเรากินแบบนี้อาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่ค่อนข้างดีได้ครับอย่างตอนนี้คนที่มาหั่นเนื้อให้เรานะครับก็คือเชฟฝนนั่นเองนะครับมาเราไปดูอาหารอื่นกันในส่วนของร้าน copper นะครับเขาจะมีครัวที่อยู่ตรงกลางที่สามารถให้เราดูการทำอาหารของเขาได้เลยส่วนนี้ก็จะเป็นโซนส้มตำนะครับสามารถสั่งสดได้เลยเขาก็จะทำให้อันนี้จะเป็นผักบุ้งเทมปุระมีกุ้งเทมปุระครั้งนี้มีแก้มปลาแซลมอนแล้วก็มีไก่ทอดหัวไชเท้าขูดต่างๆนะครับแล้วก็เป็นขิงตรงนี้สามารถเอาไปใส่ในน้ำจิ้มเทมปุระได้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีน้ำยำตัวนี้ก็เป็นโซนก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็จะมีหมูคุโรบุตะแล้วก็เนื้อวากิวเราสามารถสั่งเป็นเส้นอะไรก็ได้มีขาวก็มีเป็นเส้นเล็กก็มีหรือจะสั่งเป็นเกาเหลาก็ได้ตรงนี้จะเป็นโซนผัดไทยแล้วก็เป็นสปาเกตตี้ต่างๆมีเนื้อวากิวเบคอนคาโบนาร่าแล้วก็ซี food เขาจะคลุกทำให้ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆที่เราสามารถปรุงเพิ่มได้หลังจากที่เขาเตรียมอาหารให้เราเสร็จแล้วตรงนี้อันนี้จะเป็นชีสวิลพาสต้านะครับเขาก็จะเอาพาสต้ามาคลุกกับชีสตรงนี้นั่นเองหันกลับมาจะเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นนะครับเราสามารถสั่งซูชิซาชิมิได้จากตรงนี้เลยข้างๆกันจะเป็นที่รินโชยุวาซาบิแล้วก็ขิงดอง นะครับ เลยจากซูชิมานะครับก็จะเป็นโซนของซาชิมิสามารถสั่งได้แบบไม่ต้องมีข้าว มาโซนด้านหน้าร้านก็จะเป็นของหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตลาวาโมจิลาวาไข่เค็มวาฟเฟิลแล้วก็ honey toast ตรงนี้ก็จะเป็น crème brûlée นะครับก่อนที่เขาจะเตรียมมี mango cheesecake coffee caramel วานิลาพานาคอตต้าสามารถเลือกรสไอติมนะครับหรือจะมาสั่งไอติมเปล่าๆตรงนี้ก็ได้ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนของเครื่องดื่มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้ในการกดกาแฟก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่กาแฟคาปูชิโน่ลาเต้นมร้อนมีโซดามีแฟนต้ามีโค้กซีโร่มีสไปซ์นะครับมากับพี่บุ้งอีกแล้วนะฮะวันนี้
ค่ะ
แม้ทั้งน้ำเปล่าก็มีให้เลือกด้วยนะครับแล้วมีชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็น้ำพันหอยแมงภู่นิวซีแลนด์กุ้งขาวหอยนางรม สามารถหยิบน้ำจิ้มซีfood ได้ตรงนี้นะครับ หยิบมะนาวเพิ่มได้ น้ำพริกเผาก็ได้นะครับ หอมเจียวก็ได้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่สามารถมาสั่งเนื้อต่างๆได้นะครับ สามารถเลือกระดับความสุกได้หลากหลายมากๆ สามารถเลือกระดับความสุกได้ตั้งแต่blue rare rare medium rare medium medium well done แล้วก็ well done นั่นเอง มีสเต็กหมูพริกไทยดำ สเต็กปลาแซลมอนนะครับ มากุโระ อันนี้จะเป็น promotion แล้วก็เป็นสเต็กเนื้อวากิว กุ้งเผาสั่งครั้งหนึ่งเขาจะหยิบให้ 3 ตัว ตรงนี้จะเป็น sweet corn soup ซุปข้าวโพดหวานนะครับ แล้วก็เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิล มีพิซซ่าแฮม ขนมปังกระเทียม ปลาดอลลี่นึ่งมะนาว ไส้กรอกหมู ไก่ย่างบาร์บีคิวซอส ขาหมูพะโล้ แกงเขียวหวานไก่ มีข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็ขนมจีน มีขนมปังต่างๆ แล้วก็เนยให้เลือก ตรงนี้จะเป็นอกเป็ดลมควัน แฮม Parma ham แล้วก็ปลามากุโระ มีโซนของผลไม้และสลัด มีผักต่างๆ มีน้ำสลัดหลายแบบให้เลือก แล้วเราสามารถมาคลุกสลัดเองตรงนี้ได้ด้วย มีชีส มีเบคอนกรอบ balsamic นะครับ แล้วก็มีน้ำมันมะกอก olive oil ให้ด้วย อย่างสมมติถ้าเรา plan ในการมากินวันนี้ใช่ไหมหนึ่งคือเราจะมากิน tomahawk อ่ะวันนี้ plan สัก 2 ชิ้นที่หั่นแล้วแล้วกัน แล้วก็มีแซลมอนสัก 3-4 ชิ้น มีก๋วยเตี๋ยวเรือสัก 2 ชาม หอยนางรมสัก 3-4 ตัว แล้วก็สเต็กปลาแซลมอน แล้วก็สเต็กเนื้อวากิว จริงสเต็กเนื้อวากิวไม่ต้องกินก็ได้ เพราะว่าวันนี้เรามี tomahawk แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กินซูชิสัก2-3คำ จริงๆ อันนี้คือ plan ที่เอามาคร่าวๆนะครับ แคลอรี่ก็จะประมาณ1,000นะครับ ถ้าเรากินอย่างเงี้ยมื้อหนึ่งใช่ไหมก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนมากมายเท่าไหร่ แต่การที่ทำให้เรากินบุฟเฟ่ต์เราอ้วนเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยมาปุ๊บแล้วกินไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่อันตรายที่สุดคือการหยิบเผื่อกัน เวลาเราหยิบให้เนี่ยเราจะแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ของเราอันนี้ของเรา แต่ว่าพอใกล้ๆอิ่มเราจะมีน้ำใจเฮ้ยอันนี้ก็หยิบมาให้มึงนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นของเพื่อนไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยการกินบุฟเฟ่ที่ดีเนี่ยอย่าหยิบเผื่อกันนะครับ กินแค่ของตัวเองนะครับ เท่านั้นถ้าเรา plan เมนูมาก่อน เราคิดมาก่อนปุ๊บ เราก็จะสามารถกินบุฟเฟ่ได้แบบจำกัดปริมาณนั่นเอง แต่เราก็จะพาดพิงถึงคนนึงนะครับ คนนี้ก็คือคนที่กินบุฟเฟ่เนี่ยไม่จำกัดปริมาณเลยนั่นเอง แล้วเขาก็ยังไม่รู้ตัวด้วย อันนี้คือกิตติศัพท์ว่าสามารถกิน tomahawk คนเดียวได้ถึง 6 ชิ้น การันตีโดยเชฟฝน ไม่จริงเนี่ยฮะ นะครับ ก็พี่บุ้งน่ารักนะ มีเพจกับ YouTube Close to Heaven นั่นเอง ก็จริงๆ เขาเป็นคนที่น่าอิจฉามากนะ เป็นคนที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอย่างแท้ true Finally ในที่สุดนะครับ ก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ที่ถ่ายๆกันก็อยู่บนโต๊ะเรา ระดับความสุกดีมากคือเขาซูวีมาก่อนใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั้นเนี่ยถึงต้องจองนะครับ เมนูเนี้ยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรง description ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็เขาจะเสิร์ฟคู่กับกระเทียมนะครับ แล้วก็มันขอชิมมันก่อนนะฮะ มีกลิ่นปาปริก้าแล้วก็รสชาติเค็มๆนึกว่าไม่กรอบแต่กรอบนอกนุ่มในนะมันก็ค่อนข้างเค็มนิดนึงผมจะเลือก 1 ชิ้นอ่ะชิ้นแรกก่อนขออนุญาตอันนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่มากเดี๋ยวลองชิมเดี่ยวๆก่อนเลยนะครับ tomahawk เนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นที่ติดมันนิดนึงนะครับ ขอชิมเปล่าๆก่อนนะฮะ นุ่มหอมหอมเครื่องปรุงในแต่ละอย่างมากๆนะครับแล้วก็หั่นขาดง่ายนุ่มมากด้านนอกผิวนอกมีกรอบเกรียมๆนิดนึงไม่ได้มีกลิ่นไหม้แต่มันจะเป็นความหอมขออนุญาตลองชิมกับน้ำจิ้มอันนี้นะมันเป็นบันดาลความหวานอมเค็มอมเปรี้ยวนิดนึงแต่เค็มกับเปรี้ยวมีน้อยมากน้ำจิ้มอันนี้จะเป็นหวานนำแล้วก็มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาแต่กินเปล่าๆก็ได้กลิ่นรสชาติที่มีความเค็มอ่อนๆอยู่แล้วอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มอีกอันนึงแจ่ว จะออกเค็มนำแล้วก็เผ็ดขึ้นมานะฮะรสชาติอื่นน้อยหน่อยนะครับมีเปรี้ยวนิดนึงประปรายเมย์จะเป็นคนที่ชอบบอกให้เรากินคู่กับกระเทียมกระเทียมใหญ่ไปกระเทียมเขาทำมานิ่มนะครับ มันเพิ่มความนวลเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเราขออีกชิ้นหนึ่งเอาชิ้นเป็นชิ้นนี้แล้วกันชิ้นติดกันตัดถัดมา เดี๋ยวลองดูว่าส่วนมันตรงเนี้ยเหนียวไหมนะครับแต่ว่าเท่าที่กินเมื่อกี้ก็ไม่เหนียวแต่ว่าจานมันลื่นมากจานลื่นมากนะครับมันออกอะตอนที่เขาย่างมาแต่ขาดง่ายมากอะหั่นขาดง่ายเลยระดับความสุกก็คือเวลากินเนื้อเนี่ยเรากินดิบได้นะครับดังนั้นเวลาเราเห็นแดงๆแบบเนี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็คือสามารถทานได้แต่ถ้าเป็นหมูเนี่ยแดงนิดนึงชมพูนิดนึงอะไม่ควรนะครับ กระเทียมมันเพิ่มความนวลถ้าอยากได้สัมผัสรสชาติของเนื้อกลิ่นของเนื้อนะครับให้กินเปล่าๆนะครับไม่ต้องจิ้มดูเนื้อจิ้มนี้อีกที โอ้ถ้าแจ่วมันก็จะได้ความเผ็ดแบบไทยๆแต่มันจะเผ็ดขึ้นมาแบบช้าๆนะไม่ได้เผ็ดขึ้นมาเลย อารมณ์เหมือนแบบกินเนื้อย่างที่บ้านแบบต่างจังหวัดอะไรแบบนี้อารมณ์ซอสนะแต่ว่าทำเองมันไม่ได้เนื้อดีแบบนี้เนื้อแบบดี แต่ Copper มาบ่อยหน่อยเพราะว่าเมนูเขาเปลี่ยนบ่อย promotion เปลี่ยนบ่อยเป็นร้านบุฟเฟ่ที่ไม่มีความจำเจอะปกติเนี่ยเรามากินใช่ไหมก็จะเป็นเมนูเดิมอะไรเดิมแต่ว่า Copper เนี่ยเขาจะมีเปลี่ยน promotion ไปเรื่อยๆทำให้ลูกค้าที่มาเนี่ยไม่เบื่ออีกหนึ่งเมนูนะครับที่พลาดไม่ได้เวลามากินที่ Copper นะครับซึ่งดูเหมือนเป็นเมนูธรรมดามากๆแต่ว่าต้องกินเลยนะครับก็คือเกาเหลาวากิวไข่ออนเซ็นนะครับมีสามารถเลือกเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่ได้ครั้งที่แล้วเรากินเป็นแค่วากิวเฉยๆใช่ไหมเขาจะเอาเนื้อวากิว2แผ่นนะฮะแล้วก็แบบดิบๆเลยนะครับบางๆวางลงไปแล้วก็ราดน้ำที่มันเดือดมันจะทำให้ได้ความสุกที่สีสวยกำลังดีพูดไปน้ำลายไหลไปแบบนี้อันนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะ รสชาติน้ำซุปเขาแบบเข้มข้นมากกลมกล่อมมีความเผ็ดปลายลิ้นจางๆแล้วก็มีความหวานปนเค็มนิดนึงนะครับมาดูส่วนของตัวเนื้อวากิว เนื้อวากิวนุ่มมากมีความเหนียวนิดนึงนะครับแต่นุ่มอีกอันหนึ่งลองเจาะไข่ออนเซ็น นี่นะฮะเรากินพร้อมกัน โหมันใหญ่เกินช้อน มันคือความนวลของไข่อะที่เข้าไปแบบบวกกับความนุ่มของวากิวอะแล้วเขามีเนื้อตุ๋นตรงนี้ด้วยอะโอ้โหเต็มช้อน คือจริงๆเห็นก๋วยเตี๋ยวชามเล็กอย่างนี้ใส่ไข่เข้าไปด้วยเนี่ยพลังงานค่อนข้างสูงเลยเนี่ยไข่ก็80แล้วรสชาติน้ำซุปดีอ่ะต้องลอง ถ้าใครอยากลองชิมรสชาติน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอันนี้แล้วไม่ได้ถึงกับจะขึ้นมากินบุฟเฟ่ต์นะครับตรงชั้นล่างอ่ะเขาจะมีเป็นบูธขายอาหารเนี่ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยเป็นของ copper เหมือนกันรสชาติแบบเดียวกันนะครับสามารถซื้อกินได้เป็น à la carte แล้วราคาปกติเลยสปาเกตตี้คาโบนาร่าชีสทรัฟเฟิลมีชีสแผ่นใหญ่ๆแล้วเป็นเส้นแบบเส้นเล็กๆแบบเนี้ยอยู่ใน cheese wheel นั้นนะโหชีสแบบเยอะมากๆ หอมมีความมันของครีมของชีสหอมทรัฟเฟิลแล้วตัวเส้นอ่ะตัวเส้นความสุกมันกำลังดีมากมันมีความแข็งกับนิ่มที่ลงตัวกำลังดีจริงๆเกินเป้าด้วยนะครับที่จะกินอันนี้เป็นแซลมอนโหส่วนท้องแล้วก็อันนี้ส่วนท้องแล้วก็ส่วนธรรมดาเลยลายดูใกล้ๆความสวยงามของลายประมาณนี้จิ้มโชยุนิดนึง วาซาบิแซลมอนคิดถึงรสชาติสัมผัสของแซลมอนนุ่มเด้งเป็นแซลมอนตามมาตรฐาน แซลมอนที่ใช้ได้ความมันกระจายไปทั่วปาก ไข่หวานหั่นชิ้นไม่ใหญ่เกินไปมี texture แบบนี้ตามที่เห็นในภาพ นุ่มแล้วมี texture ฝากๆบ้างนิดนึงนี่เดี๋ยวให้ดูนะชิ้นหนึ่งนี่แบบ อยู่แบบนี้หั่นได้ประมาณ10กว่าชิ้นอะสุดยอดมากๆเกินโควต้าแล้วนะฮะ <laughs> อันต่อไปเดี๋ยวเราสลับมาดูวันนี้บ้างนะครับนี่อันนี้เป็นซูชิเนื้อวากิววันนี้สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะครับเขาก็จะให้ปริมาณเนื้อวากิวที่เยอะมากๆเดี๋ยวเราแอบมาดูข้าวนิดนึงบราดูข้าวน้อยมากจิ๋วมากอยากให้ดูจิ๋วหลิวจริงๆนะครับสุดๆอะน้อยสุดๆนะครับเหมาะสำหรับการเป็นบุฟเฟ่ถ้าใครต้องการกินเอาคุ้มเนี่ยสามารถกินอันนี้ได้เยอะๆได้เลยอะ ตัวซอสมีความหวานมีความกรุบของโทบิโกะนิดนึงแล้วก็ข้าวเนี่ยถ้าไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วเนื้อนุ่มแต่มีความเหนียวเคี้ยวขาดยากนิดนึงนะครับถ้าจะกินเนื้อนะสำหรับลิ้นคนไทยอ่ะน่าจะชอบ ก๋วยเตี๋ยวเรือมากกว่านี่นะฮะเนื้อ Tomahawk เดี๋ยวจะลองกินแบบใหม่ที่เอาวาซาบิ <laughs> tomahawk วาซาบิ เหมือนเรากิน2อย่างในคำเดียวกันจะว่าเข้ากันไหมมันก็ไม่ได้แยกจากกันนะแต่มันก็ไม่ได้กลืนกันขนาดนั้นอันนี้คือสเต็กแซลมอนนะครับเราสามารถไปสั่งได้ระดับความสุกที่เขาคลุกมาเห็นไหมตรงกลางมันจะยังมีสีชมพูอยู่นะครับแล้วก็ชิ้นก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับ เหมือนเดิมเลยอ่ะที่เขาทำก็คือหนังเนี่ยกรอบนะครับดังแกรกเลยเมื่อกี้นะครับ หนังกรอบหอมแล้วแซลมอนนุ่มเวลามารีวิว copper นะครับกะว่าแบบมารีวิวบางเมนูละคำสองคำเพื่อจำกัดแคลอรี่ให้ตัวเองบ้างไม่เคยได้อยู่ในโควต้าเลย <laughs> อีกสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้เราไม่ได้สังเกตแล้วทำให้ตรงนี้มีรสชาติหวานนะเขาจะมีอันนี้ด้วยนะครับซูชิอีกคำโทบิโกะเขาเม็ดใหญ่มากเลยนะครับไม่รู้เห็นไหมเม็ดใหญ่มันเลยได้ความกรุบเยอะมาก อันนี้นะครับที่เราจิ้มเมื่อกี้กับ Tomahawk อันนี้จะเป็นซอสเกรวี่เขาจะใช้ red wine ด้วยเขาบอกว่า reduce จาก 100เนี่ยให้มันเหลือ 15% เองดังนั้นเนี่ยมันจะได้ความเข้มข้นมากรสชาติออกหวาน วิธีกินบุฟเฟ่ต์ไม่ให้อ้วนก็คือทำตัวเองให้เป็นแบบพี่บุ๋มให้ได้
อ๋อใช่ใช่อย่างนี้สิ
อันนี้กินหมด
คนเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นพี่พาไปดูที่โต๊ะเลย แป้งเปล่า บูกานี้ แล้วไม่ใช่แค่นั้น นี่คือซุปทรัฟเฟิลหนึ่งประเด็นคือ ไอตอนกินเสร็จเนี่ยเอวไม่เคยออก ของ Copper นะครับ อันนี้เป็นไซส์ปกติที่มีให้กินในทุกๆวันที่ไม่ต้องเป็น promotion อะไรเขาจะหยิบให้ทีละ2ตัวนะครับ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าบางทีกระถินเนี่ยช่วยในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับแต่จริงๆเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าไปคิดขนาดนั้นเลยละกัน มันคือเรื่องเอากลิ่นละกันนะครับจิ้มเมื่อกี้เราบีบมะนาวเติมลงไปในน้ำจิ้มนะครับ อันนี้คือเทมปุระ
ใช่ค่ะเทมปุระธรรมดานี่แหละ
แล้วพี่บุ้งกำลัง
ก็จะราดด้วยซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
เราอาจจะคิดว่าแค่นี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่นี้ไม่ได้ค่ะเราก็จะเอาน้ำส้มตำมาราดอีกทีหนึ่งมีสองแบบนะจริงๆราดน้ำส้มตำก็ได้
แต่ไม่ใช่ นั่น
หรือจะจิ้มน้ำจิ้มมีจิ้มซี food ก็ได้
อันเนาะ
นี
อันนี้มันไม่ใช่สอ่งแบบพี่ อันนี้มันผสมกันมาทั้งหมด
เอาเหรอนี่หลายแบบ แต่ว่ามันดีมากเลยมันอร่อยมากเลยจริง
จริงเหรอ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลามากินบุฟเฟ่ต์เนี่ย ถ้าจะตัดแคลอรี่นะครับ พยายามหาน้ำเปล่า การกินน้ำเปล่าเนี่ยจะทำให้แคลอรี่น้อยลงได้นะครับ ส่วนการกินบุฟเฟ่ต์ที่ไม่คุ้มที่สุดเลยคือการกินน้ำอัดลมที่เป็น zero หรือ no sugar เพราะว่าแคลอรี่ก็ไม่ได้ แถมยังทำให้อิ่มเร็วด้วย ดังนั้นเหมือนแบบไม่ได้เลยเลยได้อร่อยอย่างเดียวนะ <laughs> ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองเมนูของพี่บุ้งนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขโมยกุ้ง1ตัว เทมปุระที่นี่เขาก็โหไซส์ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ยาวเลยอะแล้วก็สิ่งที่พี่บุ้งทำก็คือขออนุญาต
ไปใกล้ๆก็ได้
<laughs> แล้วพี่บุ้งก็จะ add น้ำส้มตำ
เอาป่ะ
กุ้งเทมปุระทรัฟเฟิลส้มตำ เฮ้ยพี่
เป็นไงเป็นไง
มันเข้าจริง
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยมันได้
บอกแล้วบอกแล้ว
มันเหมือนจะมีความหวานเปรี้ยวของส้มตำขึ้นมาใช่ไหมแล้วมันก็มีความ creamy จริงๆ อย่างที่พี่บุ้งบอกอะแล้วก็เป็น texture ความกรอบ
พี่จะบอกว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่แฟนเพจของพี่เอาไปทำตามเยอะมากเลยเขาก็จะแบบถ่ายรูปให้ดูว่าเนี่ยเอามากินแล้วนะจิ้มแล้วนะอะไร
มันเข้าอย่าง
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อซี food ใช่ไหม
เลย
feel ที่2ก็คือซี food โดนพี่บุ้ง spoil แล้ว
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซี food นิดนึง ใช่
นั่นไง
ใช่
นั่นไงเชฟก็ยุด้วย อันนี้เป็นสูตรน้ำจิ้มซี food
เลยค่ะ
แต่ผมชอบส้มตำมากกว่าอันนี้ก็หวานนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันอ่ะเฮ้ยต้องลองจริง เมนูลับซึ่งใครๆก็สามารถ create ได้ ถึงเวลาที่ต้องปิดคลิปนะครับ ไม่ไหวจริงๆ วันนี้อิ่มมาก วันนี้ไม่ได้ชิมของหวานนะครับ แต่ว่าของหวานในหลายๆอย่างเนี่ยแนะนำว่าเดี๋ยวถ้าอยากดูเมนูเพิ่มเติมไปดูในคลิปเก่าของ Copper ได้นะครับ ก็จะมีไว้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตอนท้ายสุดนะครับ วันนี้ก็เป็นโปร tomahawk นะครับหมดเขตสิ้นเดือนสิงหา ดังนั้นเนี่ยก็จองมาทานได้สำหรับใครที่อยากได้ tomahawk ฟรีสำหรับคนที่มีบัตรสมาชิกก็ 10 คนนะครับรวมตัวกันมานะครับก็จ่ายเท่ากับราคาบุฟเฟ่ปกติ 987 บาท ก็จะได้ tomahawk ฟรีแต่ว่าถ้ามาน้อยกว่านั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเงินได้ ถ้ามา 9 คนแนะนำว่าให้หามาอีกคนนะครับจะได้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับเพิ่มในราคา 1,990 จริงๆเนี่ยเมนูที่ต้องโดนเลยนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวไข่ออนเซนอันเนี้ยที่เป็น recommend เลยส่วนวันนี้เราค้นพบเมนูลับอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งเทมปุระทรัฟเฟิลน้ำส้มตำเป็นเมนูลับที่ต้องมาลองนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel Laitang เอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอน 5:30 นะครับถ้าจบแบบช่องบอสกิรติก็กินอะไรก็ได้ที่คุณอยากกินแล้วเจอกัน <laughs> บ๊ายบาย